ป้าสายเปรี้ยวนะคะ สร้างบ้านที่เรากลับมาเมืองไทยก็เพราะว่าเราต้องการลงเสาเอกเสาโทนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะร่มเย็นนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเจริญนะคะ แต่เราเลือกที่จะ เราจะมาเลือกที่ ลงเสาเอกเสาโทด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบตรงไหนนะคะ เลือกตรงไหนของที่นะคะ เพื่อความถูกใจของผู้อยู่นะคะ แต่จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นะคะ ลูกสาวจะเป็นคนอยู่นะคะ ราคาบ้านของคุณป้าสายเปรี้ยวก็4.2 ล้านนะคะทุกคน ระยะเวลาการสร้างก็ประมาณ 7 เดือนนะคะ สัญญากันว่า 7 เดือนนะคะ อาจจะ 6 เดือนครึ่งหรือประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าคุณป้าสายเปรี้ยวจะมาอีกทีก็เดือนกรกฎาประมาณนะคะโดยประมาณจะมาโดย ขึ้นบ้านใหม่เลยนะคะ จะมาขึ้นบ้านใหม่เลยนะคะ แต่อาจจะมาก่อนนั้นหน้านั้นนิดหน่อยถ้าเผื่อว่า คุณป้าสายเปรี้ยวชอบห้องน้ำที่ อยากให้ถูกใจห้องน้ำห้องครัวนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ไปชมกันนะคะ ว่าบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวราคา4.2 ล้านนี่จะเป็นไงนะคะ บ้านของคุณป้าสายเปรี้ยวก็จะเป็น 3 ห้องนอนนะคะ 4 ห้องน้ำ ข้างบนก็จะมีแค่ 1 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ระเบียงรอบบ้านไปหมดนะคะ ระเบียงข้างบนก็จะรอบบ้านเลย ข้างล่างก็จะมี 2 ห้องนอน ห้องครัวรู้สึกจะมี 2 นะคะ ข้างบนเป็นครัวเล็กๆสำหรับถ้าเผื่อแก่แล้วลงยากนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศวัน ลงเสาเอกเสาโทของเรานะคะ เราก็อนิมนต์พระเพื่อมาเป็นสิริมงคล ให้กับบ้านเรานะคะ ทุกคนญาติพี่น้องคุณป้าสายเปรี้ยวก็จะเยอะหน่อยนะคะ ดูเยอะแยะอบอุ่นมากเลยนะคะ ไปดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคน
ที่เรากลับไทยรอบนี้เราก็มาเพื่อสิ่งนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะมาทำบ้านนะคะ มาลงเสาเอกเสาโทมาเลือกตำแหน่ง เพราะว่าที่ของเรามันกว้าง 9 ไร่นะคะ กลัวจะตำแหน่งกว่าจะไม่ถูกใจ ของคนอยู่นะคะ <laughs> ก็เลยมาเลือกเอง แฟนบอกมาให้มาเลือกเองนะคะ จริงๆเรายังไม่ค่อยอยากกลับ เพราะว่าเวลาเรียนของคุณป้าสายเปรี้ยวก็ เรียนได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพิ่งจะปีครึ่งเหลือเวลาอีกปีครึ่งนะคะ แต่ในภายใน 3 ปีนี่คุณป้าสายเปรี้ยวต้องอยู่ในประเทศนอร์เวย์ ต้องออกนอกประเทศนอร์เวย์ได้ไม่ต่ำอย่างมากนะคะได้200วันนะคะ3ปี คือออกนอกประเทศได้200วันนะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวใช้ไปแล้ว รอบนี้จะรอบที่4เดือนพอดีเลยนะคะเนี่ยรอบเนี้ย4เดือนเลยเวลาอีก3เดือน ก็ประมาณอีกปีกว่านิดหน่อยนะคะ วันนี้เราก็มา ลงเสาเอกเสาโทวันนี้แกะแบบแล้วเพื่อที่จะถมรากฐานนะคะ รากฐานของเรา บ้านหลังนี้ก็ราคานะคะ ราคา4ล้านนะคะ ราคา4 ล้าน 2 4 ล้าน 2ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะคะถ้าเราเลือกที่จะใช้วัสดุที่ดีขึ้นเราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะอย่างโถสุขภัณฑ์หรือกระเบื้องอะไรต่างๆนะคะถ้าเราอยากอัปเดต เขาจะมีราคา ให้เราอยู่แล้วนะคะตามใบสัญญานะคะว่าใช้กระเบื้องเท่าไหร่เท่าไหร่ใช้ โถสุขภัณฑ์เท่าไหร่สังกะเลียเท่าไหร่นะคะถ้าเราอยากได้ที่ดีขึ้นนะคะ ที่พิเศษขึ้นเราก็จ่ายเอ็กตร้าไปนะคะจ่ายเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราก็จะขุดรากฐานเสร็จแล้วนะคะขุดรากฐานพื้นเสร็จแล้วก็จะมาถมนะคะทุกคน ก็จะมาถม รถก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ รถก็จะเริ่มมาแล้ว การทำงานของเขานี่นะคะที่บริษัทนี้นะคะเขาก็จะรากฐานต่างหากนะคะ ฐานของบ้านพื้นโครงสร้างต่างหากแล้วก็ พอหมดชุดนี้ไปชุดอื่นก็จะเข้ามานะคะ พอเดือนนี้รู้สึกเขาจะทำบ้านประมาณ UD Home นะคะ UD Home นะคะ UD Home อุดรนะคะ UD Home ของอุดรนะคะบริษัทนี้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะลองสอบถามได้นะคะ บ้านราคา2 ล้านขึ้นนะคะเขาถึงจะทำรับทำค่ะ2 ล้านขึ้นนะคะลองสอบถามได้นะคะใครที่สนใจอยาก จะทำบ้านนะคะทุกคน ก็รอดูบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะว่า ใครถูกใจถ้าเผื่ออยากสร้างตามนะคะ ถ้าเผื่ออยากสร้างตามนะคะ ก็ได้นะคะทุกคน รอดูบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวว่าจะตรงปกไม่ตรงปกนะคะ อีก7 เดือนนะคะอีก7 เดือน นัดสัญญากันเดือนกรกฎานะคะเดือนกรกฎา เราก็จะมารับบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะจ่ายเป็นงวดๆนะคะทุกคน เราก็จะจ่ายเป็นงวดงวดครั้งแรกก่อนจะลงเสาเอกเสาโทนะคะเราจ่ายไป 10% นะคะก็ประมาณ 420,000 นะคะ อีกประมาณ15วันหรือ20วันแล้วก็จ่ายอีก 15% นะคะก็ประมาณ 6-7 แสนนะคะ นี่คือรายจ่ายที่บริษัทเขาเรียกนะคะเราจ่ายเป็นงวดงวดนะคะไม่เสี่ยงกับการที่ว่า ต้อง <laughs> ทำอะไรนะต้อง มีหนีกันนะคะ ไม่ต้องกลัวช่างหนีหรืออะไรนะคะเพราะว่าเราจะจ่ายเป็นงวดงวดนะคะบริษัท ทำกับบริษัทมันก็จะไว้ใจกันได้เนาะ ราคาอาจจะสูงนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถ้าไว้ใจได้ได้มาตรฐานก็โอเคนะคะเพราะ แบบเขาจะให้เรามาทุกอย่างเลยนะคะว่าหลังคาใช้อะไรหลังคา เหล็กแบบไหนแบบไหนกระเบื้องราคาเท่าไหร่นะคะ คือรายละเอียดเขาจะมีในสัญญาหมดเลยนะคะทุกคน นี่ก็ลงรากฐานแล้วนะคะรากฐาน ก็จะถมนะคะ ก็จะถมเสาแล้วค่ะแล้วก็จะ ถอดแบบออกแล้วนะคะ ถอดแบบแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามอีก 4-5 วันต่อไปอาทิตย์หน้านะคะเราจะอัปเดตอีกทีอาทิตย์หน้าอีกทีนะคะทุกคน ว่าจะได้ถึงไหนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะขอบคุณค่ะ